เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน
โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ เพราะว่าหนูอยากสอนเด็กๆ หนูอยากเป็นทหารครับ มันเท่ครับ
คุณหมอครับ เพราะว่าอยาก สอนเด็กๆ
อยากเป็นช่างตัดผมค่ะ เพราะว่าถึงจะได้ตัดผม โตขึ้นอยากเป็นตำรวจ เพราะว่าตำรวจ สู้ได้สู้สู้กับผู้ร้ายเก่ง
อ่าเด็กๆเด็กๆมาดูตรงนี้ครูเอารูปที่ทุกคนวาดมารวมไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองทายดูกันนะว่ารูปของเพื่อนที่เขาวาดมาเนี่ยเขาอยากเป็นอาชีพอะไรอย่างรูปแรกเนี่ย ของเบลใช่ไหมเบลเขาอยากเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนๆดูซิ ช่างตัดผมของฟ้าใสฟ้าใสคนไหนฟ้าใส อ้าวของฟ้าใสอยากเป็นอะไรใครรู้บ้าง ช่างตัดผมอีกเหมือนกันใช่ไหมโบนัสคนไหน อุ๊ยอยู่ข้างหน้าเองอย่าบอกเพื่อนนะโบนัสอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเชฟ
อยากเป็นเชฟใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนๆคนอื่นใช่ไหม
ใช่
อันนี้ดูแปลกดีทายว่าเพื่อนจะทายแล้วว่าเป็นอาชีพอะไรของเบสทำไมทหารถึงมีมงกุฎด้วยลูกทหารพระราชา เบสวาดรูปทหารพระราชาครับโอ้โหเป็นทหารนะนะลูกอาชีพนี้ของเจี๊ยบ ชุบ ชัดเจนมากเลยเพราะว่ามีทั้งไม้กอล์ฟทั้งลูกกอล์ฟนี่เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากนักกีฬากอล์ฟของแพรวาสอง แต่เป็นทหารที่มีปืนสวยมากเลยและมีผมยาวมาก
จากวันนี้ ตอนนี้ ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่
เห็นงานที่เด็กๆวาดออกมาแล้วรู้สึกได้เลยนะครับว่าพวกเขาเห็นความฝันของเขาเป็นเรื่องจริงจังมากคราวนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆเลยล่ะครับว่าจะสามารถช่วยเด็กๆเขาทำความฝันของเขาให้เป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนที่แน่ๆเริ่มต้นจากการยอมรับความฝันของเขานี่แหละครับ
จะเป็นยังไง อยากรู้จัง
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นพยาบาล เพราะว่ามันทำให้ผู้ป่วยหายป่วยค่ะ ผมอยากเป็นทหารครับ ชอบใส่ชุด และได้และได้สู้กับผู้ร้ายด้วย หนูอยากเป็นหมอค่ะ ชอบคุณหมอเพราะว่าคุณหมอสวย ทหารครับ อยาก ยิงปืนครับ ผมอยากเป็นทหารครับ มันได้ต่อสู้กับคนร้าย ผมอยากเป็นเชฟครับหนูชอบทำอาหารครับ น้ำซุปไข่เจียว แกงจืด ผักกาดขาว ข้าวสวย หมูสับกระเทียม ไก่หวานจบแล้วครับ
ผู้ใหญ่ หนูจะเป็นยัง
บทเรียนของผมวันนี้นะครับเด็กๆก็จะได้ทำงานศิลปะผ่าน ลักษณะของคนอาชีพต่างๆในสังคมซึ่งก็ถือเป็นการได้เรียนรู้ทั้งวิชาศิลปะและก็วิชาสังคมไปด้วยในตัวนะครับก็น่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับเด็กๆต่อไปครับ ตู้จดหมายของครูนัท สวัสดีครับแหมวันนี้ขึ้นครูตู้จดหมายของครูนัทมาทักทายแบบไทยๆนะครับเรียบร้อยคือการสวัสดีนะครับคำทักทายนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเครื่องหมายของการที่เราเป็นมิตรด้วยการยอมรับด้วยจริงๆในไทยเราเนี่ยแต่ละภาคเราก็จะมีคำทักทายใกล้ๆกันนะครับก็คือสวัสดีถ้าเป็นเหนือก็สวัสดีเจ้าอะไรเป็นต้นนะครับแต่คราวนี้ เรากำลังจะเข้าสู่อาเซียนแล้วเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีภาษาของเขาเพราะฉะนั้นแน่นอนเขาจะมีคำทักทายของเขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครูติดล้อในส่วนของตู้จดหมายเนี่ยก็เลยอยากจะนำคำทักทายของแต่ละชาติเพื่อนบ้านอาเซียนเรามาให้เด็กๆได้ทราบกันนะครับ ครูนัทคิดว่าเราจะเริ่มจากประเทศกัมพูชาหรือที่เราคุ้นเคยกันว่าประเทศเขมรนะครับเขมรเจอกันเขาทักทายว่าซัวซูเดยต่อจากเขมรนะครับเราข้ามมาใกล้ๆกันหน่อย ประเทศนี้อาหารอร่อยครับกุ้งพันอ้อยนะครับเวียดนามนั่นเองคำทักทายของเวียดนามนะครับง่ายๆสั้นๆนะครับเจอหน้ากันเขาทักว่าซินเจาต่อจากเวียดนามนะครับเรามาที่ฟิลิปปินส์กันหน่อยดีไหมฟิลิปปินส์นั้นคำทักทายของเขานะครับง่ายๆมากเลยครับ Kumusta หรือ Kumusta ก็ได้แล้วแต่นะครับต่อจากฟิลิปปินส์แล้วขออีกประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจะหมดเวลาในวันนี้นะครับเวลาเราน้อยมากขอข้ามไปประเทศที่มีเกาะเยอะแยะมากมายเรียกว่าประเทศหมู่เกาะก็คืออินโดนีเซียนะครับเขาทักทายว่า Selamat siang เจอหน้าก็ Selamat siang นะครับวันนี้ครูติดล้อในส่วนของตู้จดหมายของครูนัทเนี่ยก็จะต้องขอลาไปก่อนด้วยภาษาไทยเราสวัสดีครับ แหมกำลังดูเพลินๆเลยฝันสลายซะแล้วไม่ใช่อะไรหรอกครับเวลาหมดนะสิแต่ไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าเรายังมาเจอครูติดล้อและนักเรียนจากอนุบาลทับทองกันได้ใหม่ คราวนี้ครูติดล้อจะชวนเด็กๆทำอะไรอีกต้องคอยติดตามกันดูนะครับและต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผลิตภัณฑ์สีตราม้าที่นำสีสวยๆมาช่วยเด็กๆวาดความฝันออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้แบบนี้
หนูจะเป็นยังไง อยากรู้จัง ตอนกลางคืนที่มันมืดมิด มองอะไรไม่เห็น หนูจะยังกลัวผี อยู่ไหม ตอนกลางวันจะไปที่ไหนที่ยังไม่เค ยไป หนูจะไปที่นั่นถูกไหม จากวันนี้ ตอนนี้ ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่ หนูจะเป็นยังไง อยากรู้ จากวันนี้ ตอนนี้ ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่ หนูจะเป็นยังไง อยากรู้จัง